หลายคนกันนะครับว่าทำไมพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยถึงมีสูตรเป็นรูท3ส่วน4คูณด้านยกกำลังสองครับ มันมาจากแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดูที่บนจอข้างบนนะครับ ก็พื้นอันในรูปสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ยบนจอจะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าสมมติว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าละกันนะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าหมายความว่าด้านทั้ง3ของสามเหลี่ยมจะมีความยาวเท่ากัน ก็กำหนดก่อนเลยครับว่าให้ด้านทุกด้านเนี่ยมีความยาวเป็น a หน่วยนะครับ ให้ด้านทุกยาวมีความยาวเป็น a หน่วย จากนั้นครับให้เราลากส่วนสูงมาครับ ส่วนสูงเนี่ยก็คือเส้นที่มันลากจากจุดยอดแล้วมาตั้งฉากกับฐาน เราจะเรียกเส้นนี้ว่าส่วนสูง นะครับเส้นสีแดงนะครับ ลากมาปุ๊บตั้งฉากกับฐานกลายเป็นส่วนสูง เราจะให้มันเป็นเส้นตัว h แล้วกันครับ h ย่อมาจาก height นะครับ แปลว่าส่วนสูง เมื่อเราลากส่วนสูงมาเราจะเห็นว่า มันจะแบ่งครึ่งฐานครับ ดูตรงฐานนะครับ ฐานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็น a หน่วย ครึ่งนี้ครับจะเป็น a ส่วน2ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะแบ่งครึ่งฐาน ฝั่งนี้ก็จะเป็น a ส่วน2เช่นกัน นะครับ a ส่วน2ถัดมาครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมธรรมดาธรรมดาเลยก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงใช่ไหมครับ ธรรมดาสุดก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงมันมาจากสูตรนี้ครับ เราเขียนก่อนนะครับ สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมธรรมดาเนี่ย มันคือเศษ1ส่วน2คูณฐาน แล้วก็คูณสูง ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องหาส่วนสูงก่อนนะครับ ว่าตัว h ของเราเนี่ยมันมีค่ากับเท่าไหร่ แบบนี้เนี่ยเราจะอ้างอิงจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส นะครับ เราจะเห็นว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสีเขียวตรงนี้เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ จะได้เป็น h ยกกำลังสองบวก a ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังสองเห็นไหมครับ ด้านประกอบยกกำลังสองบวกกันจะมีค่าเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งด้านตรงข้ามมุมฉากครับก็คือตัว a ยกกำลังสอง นะครับโอเค ทีนี้เราก็แก้สมการได้เลยครับ ได้เป็น h ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองทีนี้เราก็ย้าย a ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังสองไปฝั่งนี้ครับ กลายเป็นลบ a กำลังสองแล้วก็ส่วน4เพราะว่าเรานำยกกำลังสอง กระจายเข้าไปนะครับ แจกแจงเข้าไป โอเค ทีนี้ครับ จะได้เป็น h ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ 4a กำลังสอง ลบ a กำลังสอง ส่วน4 นะครับ
โอเค
เราจะเห็นว่าh กำลังสองมีค่าเท่ากับทีนี้เนี่ย 4a กำลังสองลบ a กำลังสองได้เป็น 3a กำลังสองเห็นไหมครับ ส่วน 4โอเค ทีนี้เนี่ยมันเป็น h กำลังสองอยู่เราได้ h เดียวนะครับ ก็ h 1เราก็ใส่ square root ไปนะครับ ได้เป็นเราก็ใส่ square root ตรงนี้ไปเลยครับ 3a กำลังสองส่วน 4ตัว h ก็จะมีค่าเท่ากับทีนี้เนี่ย จะได้เป็น root 3ที่ a กำลังสองถอด root ไปเหลือ a เดียว จากนั้นเนี่ย4ใส่ square root ก็กลายเป็น2นะครับ จะได้เป็น root 3a ส่วน 2นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูที่สูตรเดิมนะครับ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงเนี่ย ก็เราก็แทนสูตรเลยครับ เศษ1ส่วน2ฐานเลยครับ ฐานคือที่เราหามาเมื่อตะกี้นะครับ ก็คือตัวอะไรครับ ก็คือตัว a นะครับ ฐานก็คือ a r เศษ1ส่วน2คูณ a จากนั้นคูณสูง สูงของเราก็คือตัว h นะครับ ตัว h ก็คือที่เราหามาเมื่อตะกี้นะครับ ก็คือ root 3ส่วน2 a r คูณกับ root 3ส่วน2 a โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็ได้เป็น root 3ทีนี้เนี่ย root 3ส่วนอะไรครับ2คูณ2กลายเป็น4 root 3ส่วน a 4แล้วก็ a คูณ a กลายเป็น a ยกกำลังสองนี่ครับ เห็นไหมครับว่าสูตรมันมาจากแบบนี้นั่นเองครับ นี่ครับ ตอบ root 3ส่วน4 a ยกกำลังสองก็คือ root 3ส่วน4คูณด้านยกกำลังสอง นั่นเองไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันมาจากสูตรปกตินี่แหละ แต่เราใช้แบบประยุกต์ นะครับ ก็กลายมาเป็นสูตร root 3ส่วน4คูณด้านยกกำลังสองนะครับ ก็จะทำหาพื้นที่ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับ
สุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อลงคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ